ที่วัดพรายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะคณะสงฆ์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนำโดยพระครูอมรวิสุทธาภรณ์เจ้าคณะอำเภอดำเนินสะดวกและคณะศรัทธาร่วมกันบรรจุถุงยังชีพซึ่งก็ประกอบไปด้วยข้าวสารอาหารแห้งสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วก็น้ำดื่มนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำค่ะภายในชุมชนเกาะกงอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยตรงนี้เป็นชุมชนเดียวที่ยังมีประสบปัญหาอุทกภัยอยู่ตอนนี้นะคะเพราะตรงนี้ค่ะชุมชนเกาะกงตรงนี้เขาเป็นพื้นที่แอ่งกระทะทำให้น้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปในพื้นที่ไปท่วมขังแล้วก็ท่วมนานกว่าพื้นที่อื่นๆของสุโขทัย นอกจากนี้คณะสงฆ์และศรัทธายังได้ประกอบอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานนำถุงยังชีพลงเรือตระเวนแจกจ่ายให้กับชาวบ้านค่ะก็แน่นอนว่ามีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบอย่างที่บอกไปไม่น้อยกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนนะคะบางหลังระดับน้ำสูงเกือบ สาม เมตรทีเดียวเดือดร้อนมากๆนะคะก็ไปให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นมอบถุงยังชีพไป หนึ่งพัน ชุดข้าวสารอีก หนึ่ง ตันให้กับโรงครัวช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่ตั้งอยู่ภายในวัดค่ะก็นำไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ